ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมาอัปเดต ให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมไม่ได้หายไปไหนเด้อพี่น้องครับผมช่วงนี้นะครับผมยังไม่มีของเข้ามานะครับเดี๋ยวมาชมนะครับตัวเก่าๆก่อนนะครับมีตัวไหนเหลือบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ มาไล่เรียงให้พี่น้องได้ รับทราบกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่า จะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมช่วงนี้ใจเย็นหน่อยเด้อพี่น้องครับผม ครับผมราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าหน้างานนะครับเอามาแล้วเอามาแบ่งปันพี่น้องไม่ได้ก็ ไม่อยากเอามาเนาะพี่น้องเดี๋ยว ครับผมเอามาราคาสูงก็พี่น้องก็ไม่ไหวกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นก่อนเดี๋ยวมีผมจะรีบมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมท่านไหนต้องการขายนะครับหรือว่าครับผมอยากให้ผมเอามาแบ่งปันก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อครับผมรับทางยกชุดนะครับถ้าเป็นแยกชิ้นนะครับขอให้ครับผมท่านนำมาเสนอขายที่ร้านนะครับผมส่วนยกชุดยินดีรับเองถึงที่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับสินค้ากันก่อนเลยนะครับเริ่มจากตัวนี้เด้อพี่น้องตู้สิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วมาตินนะครับตอนนี้เหลือแค่สองใบนะครับผมนะครับเป็นดอก เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้ไว้สามนิ้วแปดร้อยวัตต์นะครับ นะครับผมตู้เป็นตู้ตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับงานสวยๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีมากนะครับเสียงดีมากเลยนะครับครับถ้าท่านไหนสนใจก็เข้ามารับชมรับฟังที่ร้านได้นะครับพี่น้องนี่ครับ ด้านหลังนะครับผมครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับงานโรงงานเด้อพี่น้องนี่ ครับผมสวยมากนะครับสวยมากนะครับด้านบนก็มีเบ้านะครับสำหรับเสียบขาตั้งได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นตู้คอลัมน์นะครับคอลัมน์หกนิ้วนะครับหกนิ้วนี่ครับ คอลัมน์หกนิ้วสองดอกนะครับตัวนี้เป็น ตู้ตลาดนะครับตู้ตลาดนะครับเป็นไม้อัดชานอ้อยนะครับ นะครับผมเป็นสเปคอนที่สวยเลยนะครับผม ครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อตัวนี้ครับผมแล้วก็ เป็นกล่องแหลมนะครับผมนี่ครับกล่องแหลมครับผมใส่แหลมตองแปดนะครับใส่แหลมตองแปดนะครับนี่ ครับผมใบหนึ่งใส่ได้สี่ตัวนะครับตัวนี้เป็นงานลูกค้าฝากขายด้วยพี่น้อง ครับผมราคาก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไม่สามารถที่จะลดให้ พี่น้องได้จริงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ฝากขายนะครับผมค่าส่งไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ ครับผมเฉพาะท่านที่รับได้เด้อราคานี้นะครับผมคู่นี้นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม อ่ะตัวนี้ผมไม่ได้อะไรจริงๆเด้อพี่น้อง อันนี้ขายให้ลูกค้านะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับผมแต่ สำหรับผมมองแล้วผมว่าคุ้มนะครับคุ้มนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นงานขอบเหล็กนะครับแล้วก็หุ้มโฟมิก้าสามด้านนะครับ ครับผมงานสวยเด้อตัวนี้ ครับผมครับผมทำเองหนึ่งพันหนึ่งพันกว่าบาทนี่ทำไม่ได้หรอกครับทำไม่ได้แน่นอนนะครับตัวนี้ ครับผมงานสวยนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิล ครับผมเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมไม่ใช่สิบห้ามิลเด้อพี่น้องนี่ครับดูกันเลยนะครับ ครับเป็นไม้ยี่สิบมิลนะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ มาดูตู้วาเทคนะครับตู้วาเทคนะครับเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับเป็นรุ่นหนึ่งแปดหนึ่งนะครับตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับนี่ครับผมอายุงานเดือน เศษๆนะครับไม่เคยออกงานนะครับไม่เคยออกไปข้างนอกนะครับ ครับฟังอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับสำหรับตู้ตัวนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดิมๆโรงงานนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับดอกก็เป็นดอกเดิมจากโรงงานนะครับผมรุ่น หนึ่งแปดหนึ่งนะครับผมพี่น้องเข้าไป search ดูใน Google ได้นะครับตัวนี้นะครับใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ตัวนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับผมแล้วก็ตู้มาร์คเวลนะครับตัวนี้เหลือแค่สองใบเด้อพี่น้องนี่ ครับผมท่านไหนสนใจไหมเนาะนี่นี่ครับ ครับตู้เป็นตู้ งานสวยๆนะครับผมเป็นไม้อัดนอกนะครับตัวนี้ นะครับไม้อัดละเอียดมากนะครับตัวนี้ นะครับผมนี่ครับด้านบนนะครับผมด้านล่างก็จะมีเบ้าเสียบนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ดู มองเห็นไหมเนาะ นี่ครับผมเป็นเบ้าเสียบเป็นเบ้าเสียบ ครับนี่งานสวยนะครับเป็นตะแกรงปั๊มเด้อพี่น้องครับผมดอกเป็นดอกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เป็นดอกเดิมๆมาจากโรงงานครับผมนี่ครับ ผมด้านหลังนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับตัวนี้เป็นไม้นะครับไม้แท้ยี่สิบนะครับเป็นไม้อัดนอกนะครับนี่ครับดอกนะครับผมดอกเดิมๆมาจากนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับนี่เบิกตัวใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้เด้อพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมใบละนะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับตัวนี้ของใหม่คู่ละ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ครับผมต่อไปนะครับผมเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วเป็นของยี่ห้อ Markwell นะครับนี่ครับเป็นของค่าย Markwell นะครับตัวนี้นะครับ เป็นไม้อัดนอกเด้อพี่น้องครับผม ตัวนี้บอกเลยว่างานสวยครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสวยมากนะครับ ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นตู้ลำโพงนะครับมาจากร้านอาหารนะครับผมคุณภาพเสียงไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ใช้เล่นดนตรีสดนะครับ นี่ครับผมด้านในก็นี่ครับปูใยแก้วมาอย่างดีเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ครับผม ตู้เป็นตู้สูตรนะครับผม ดอกเป็นดอกตัวนี้นะครับผมหนึ่งแปดศูนย์นะครับสองสอง สองสองสี่สองนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งพัน วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้เป็นตู้ที่ ทำมาแล้วก็จูนดอกจูนอะไรเรียบร้อยนะครับตัวนี้ครับคุณภาพเสียงพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมครับสำหรับ งานที่ต้องการรายละเอียดเสียงสูงๆนะครับผมให้เบสที่นุ่มลึกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจเด้อครับผมก็สามารถ นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมครับตู้สวยมากนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านในนะครับ ครับด้านหลังก็เป็นสเปคคอนนะครับด้านหลังเป็นสเปคคอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมด้านหลัง สักครู่เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ผมเป็น ของ Markwell เลยนะครับ เป็นของ Markwell เลยครับตัวนี้นะครับ เป็นงานโรงงานนะครับ ครับผมสวยๆเลยนะครับ ผมท่านไหนต้องการนะครับ เสียงที่ คุณภาพจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เอาไว้ออกงานนะครับ ออกงานบ้านเราก็ได้นะครับ หรือว่า จะเป็นงานอีเวนต์งาน ร้านอาหารนะครับ หรือว่าจะ งานในหอประชุมนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ารองรับสุดๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นตู้อื่นนะครับ ใส่ในหอประชุมก็ จะเกิดปัญหาเสียงก้องนะครับ แต่ตัวนี้ บอกเลยว่าคัดความถี่มาเนียบนะครับ ใช้งานกับพื้นที่แคบๆได้ดีนะครับสำหรับตู้สไตล์นี้นะครับ ครับผมตัวนี้นะครับผม อ่าเปิดราคานะครับ ผมหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับเฉพาะท่านที่มารับเองเด้อเพราะว่าตู้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมตัวนี้ของใหม่ไปละสองหมื่นกว่านะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องสามารถเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับ ผมเป็น Markwell แฟดนะครับ Markwell ตัวนี้รุ่นอะไรเนาะผมก็จำไม่ได้แล้วครับ ครับผมพี่น้องลองเข้าไป search ดูนะครับ ครับผมใบละสองหมื่นกว่าบาทนะครับใบละสองหมื่นกว่าบาทนะครับจะเป็นของใหม่นะครับ ครับวันนี้ผมจัด โปรโมชั่นพิเศษนะครับสภาพมือหนึ่งเลยครับแทบจะไม่มีรอยนะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ เฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นหม้อดึงไฟนะครับหม้อหม้อดึงไฟนิวต้านะครับ เป็นหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ ผมไม่เยี่ยมครับตัวนี้ไม่เยี่ยมนะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมเอาท่านที่สะดวกมารับเองดีกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับเจ็ดพันห้าร้อยบาทพอนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ มาดูที่ดอกลำโพงนะครับ ผมดอกลำโพงก็มีคานี้นะครับคานี้ เค สองหนึ่ง นะครับตัวนี้ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นดอกเดิมๆเลยพี่น้องนี่ครับผมดอกเดิมๆเลยนะครับ ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นดอกโคงรอนะครับ ดอกโคงรอนี่ครับ ตัวนี้ไว้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ไว้สามนิ้วนะครับ ผม อ่าสิบห้านิ้วนะครับโครงหล่อไว้สามนิ้วนะครับ ผมกำลัง กำลังวัตต์อยู่ที่สี่ร้อยนะครับถึงหกร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ดอกละเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยซ่อมเด้อสำหรับดอกตัวนี้นะครับ นะครับ ผมดอกละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทย แล้วก็ดอกโค้งหล่อนะครับโค้งหล่อตัวนี้ไว้สี่นิ้วนะครับ ผมเป็น ยี่ห้อนะครับ เอ็น พี เอ็น นะครับนี่ครับ ครับไว้สี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ทำเบสโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ นะครับ แม่เหล็กใหญ่มากนะครับแม่เหล็กขนาดเดียวกับสิบแปดนิ้วเลยนะครับ เป็นไว้สี่นิ้วนะครับ ครับผมตัวนี้เป็นสเปคสิบแปดนะครับ ผมแต่เป็นดอกสิบห้านะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ นะครับ มีทั้งหมดสี่ดอกนะครับพี่น้องครับผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ว เอ็ม เอส นะครับ ครับผมเป็นรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นี่ครับ นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ดูนะครับนี่ อ่าตัวนี้นะครับ ผมไส้อ่าคอข้างในนะครับ คอข้างในก็เดิมนะครับ ผมแต่ตัวนี้เจ้าของบอกว่าหมวกหลุดนะครับ ก็ทากาวหมวกมาหน่อยนึงนะครับ ผมอ่าแต่เจ้าของการันตีเลยว่า ดอกเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคารับเองนะครับ ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าส่งทั่วไทยก็หนึ่งร้อยบาทต่อดอกเด้อพี่น้องสำหรับสิบแปดนิ้วนะครับ ผม แล้วก็มาดูที่สายกันบ้างนะครับพี่น้องนี่ ครับผมอันนี้นะครับ ผมเป็นสายสัญญาณนะครับ ครับวันนี้มีเวลานะครับของเหลือมาเยอะก็นะครับไปรื้อมาให้แบ่งปันพี่น้องนะครับนี่ นี่ครับผมสายสัญญาณประมาณสิบห้าเส้นนะครับสิบสี่ถึงสิบห้าเส้นเด้อพี่น้องแล้วก็สายยาวนะครับ ครับผมสายสายสายยาวสองเมตร สองเมตรสามเมตรน่าจะมีอยู่หลายเส้นอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับผมสายก็มีสายเกรด เอ นะครับนี่ครับ มีทั้งของลีดนะครับตัวนี้ ครับผมขาสายสายค่อนข้างเกรดดีนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ ครับผมนี่ครับตัวนี้ ยี่ห้อ เอส เอ อี นะครับ เอส เอ อี แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้ เอส เอ อี เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี เห็นไหมเนาะ ครับผมตัวนี้เป็นสายอ่อนนะครับเป็นสายเกรด เอ นะครับสายเกรด เอ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นหัวลีดนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เส้นนะครับผมท่านไหนรับเด้อตัวนี้ อ่ะนี่ครับเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ ครับผมก็มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับปนปนกันไปนะครับตัวนี้ ครับผมท่านไหนรับนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทครับพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งทั่วไทยเลยนะครับนี่ครับกองนี้เลยครับกองใหญ่ๆเลยนี่ครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับพี่น้องนี่ แล้วก็มีสายพ่วงนะครับสายพ่วงเนี่ยผมผมจัดเป็นกองไว้นะครับเป็นกองเป็นกองอ่ามีทั้งหมดสามกองด้วยพี่น้องครับผมกองละอ่ามี กองละสี่เส้นนะครับกองละสี่เส้น นะครับความยาวก็ประมาณนี้นะครับผม ครับผมไม่น่าจะถึงเมตรนะครับประมาณ หกสิบถึงแปดสิบนะครับประมาณนี้นะครับประมาณครับ ไม่ถึงเมตรนะครับไม่ถึงเมตรเพราะพ่วงส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้ยาวกันหรอกครับใช้ครับส่วนมากก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นสายแท้ด้วยพี่น้องนี่ นะครับเป็น เอส เอส เอฟ นะครับผมเป็นสายลำโพงโดยเฉพาะนะครับขนาดไซส์นะครับ สองจุดห้า นะครับขนาด สองจุดห้า ด้วยพี่น้อง นี่ครับผมเป็นสายลำโพงแท้นะครับผมไม่ใช่ วี ซี ที เด้อนี่ครับผมกองกองละสี่สี่เส้นนะครับกองละสี่เส้นครับกองละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่เส้นสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแค่สามกองด้วยพี่น้อง ครับผมตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับผมท่านไหนหาไว้ใช้งานก็ ครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อนี่ครับ ครับผมกองละสี่เส้นนะครับกองละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่สายลำโพงกันบ้างนะครับผมวันนี้ ครับผมมีเยอะครับมีเยอะเลยนะครับ นี่ครับผมตัวนี้นะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นสายแท้เหมือนกันนะครับเป็นของ เอส เอส เอฟ นะครับนี่ครับ เป็นสายลำโพงโดยเฉพาะเลยนะครับ ครับผมไม่ใช่ วี ซี ที นะครับตัวนี้ ครับผมเป็นไซส์ขนาด สองจุดห้า นะครับทำสายเบสได้สบายเลยครับตัวนี้ ครับผมเป็นทองแดงแท้นะครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวบนนะครับผมยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับมีสี่ม้วนนะครับม้วนละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับม้วนละแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ตัวถัดมานะครับตัวถัดมาจะเป็นยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งเด้อพี่น้องนี่ราคานี้นะครับครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ ครับผมสายใช้งานน้อยมากครับนี่แทบจะไม่มีรอยเลยครับนี่ นี่ครับก็มีรอยลากรอยอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับนี่ นะครับ ครับผมล้างน้ำทำความสะอาดอย่างดีนะครับ นี่ครับนี่ครับก็จะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ครับถือว่าสภาพใหม่อยู่นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ยี่สิบเมตรนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมยี่สิบห้าเมตรแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ สิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรมีสี่เส้นนะครับสิบห้าเมตรตัวนี้ อ่ะเป็นสายตัวเดียวกัน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่ะสายตัวเดียวกันนะครับผม เอส เอส เอฟ นะครับ สองจุดห้า นะครับ เอส เอส เอฟ สองจุดห้า นะครับสองคูณสองจุดห้า นะครับ ตัวนี้สิบห้าเมตรนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีทั้งหมดสี่ม้วนนะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องครับผมเน้นโทรนะครับผมครับขอย้ำอีกทีนะครับร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม สินค้าวันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับพี่น้องครับผมก็ ครับผมพอมีแบ่งปันนิดหน่อยนะครับผมท่านไหนสนใจก็เน้นโทรนะครับเน้นโทรเด้อบางทีไปคอมเมนต์ผมอาจจะตอบช้านะครับอาจจะไม่ทันเด้อพี่น้องครับผมหรือท่านไหนต้องการจะขายเครื่องเสียงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะทักไลน์เข้ามานะครับส่งรายละเอียดมาได้เด้อพี่น้องครับผมก็ราคาไปกันได้นะครับผม ราคาดูแล้วนะครับ ถูกไปแพงไปก็พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ว่ากันเนาะพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ